ศูนย์หนึ่งครับ
เลขบัญชียังไง เปิดจำจ่ายครับ
หล่นนะลูกนี้ จ่ายกเสกยกนี้โอ้โหโทนี่ฮะ สุดสุด สุด หนึ่ง จ่ายังไงล้นไหมไม่ล้นนะครับ แต่ก็นิ่งเลยฮะ
มีวิดีโออะไร
หนึ่งวางมาหน้าซ้ายครับจ่าเปิดปักโยกเข้ามาโอ้โหสวยมากครับ โอ้โห น้ำมาเลย เอ้
โอ้ยมงดีครับ
ยโดดขึ้นไปหลอกแล้วหักครับลูกนี้ครับจ่าแฮก
ตัวไหนเนี่ยเหรอ
โอเคโอเคโอเค โอเคถ้าเขาอยู่เขาเรากดอย่างนี้
ยังไงต่อ
เดี๋ยวรอจนแล้วก็กด
อ๋อหยุดหยุด โอ้ย เหี้ย
สวัสดีทุกคนนะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะตอนนี้เป็นตะกร้อน้ำนะครับ ระหว่างเสกสรรนกรนะครับนี่ครับผมเข้าหน้าเข้าปากแล้วคู่น้องเก่งเนี่ยเตะไม่ได้แต่คู่นี้เนี่ยตกลงกันว่าเตะได้ทั้งคู่เนี่ย อ้าวแพ้สัญญาณหายไปเลยน้อง มาแล้วก็ช่องกลางยังไงเสก
น่าจะเป็นเพราะฝนนี่แหละผมโดน
ยกขึ้นมาแล้วยอดเอาแล้วก็ติดเกี่ยวรองเท้าขึ้นมาแล้วเอาหล่นเข้ามาแบบนี้แล้ว หลอกมาหน้าขวายังได้โอ้โหเรียบร้อยดี
เออ
ตอนหนึ่งครับขึ้นนำหนึ่งแต้มครับ วางยาวมาครับเปิดหนึ่งครับจ่า ยกขึ้นมาแล้วโอ้โหมาดิครับ มาดิครับ
แบบต่อแล้วแกก็ไปลงแกไม่ได้
หนึ่งสิบหนึ่ง
<coughs> เวลาวิ่งไป
จ่าพลิกเน็ตลูกเมื่อสักครู่นี้ถ่ายไม่ทันครับเปิดครับโทนี่ลากเข้ามาแล้วตะกร้อน้ำ
เอาลาก อ่า โคตรยาว
ทีมชาติ
เวลาแมทเอาเฮียละกู
มีพี่เตยไง นี่เลยหมายถึงเราเดินมาถึง
อ๋อ โอ้โหให้มองฝนเลยเหรอลูกนี้ เสก